นี่แหละครับ
เอาจะลูกนะ
อยากจะได้คู่นี้เอา คู่นี้นี่ทั้งผู้ส่วนน้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้
ต่อรองได้ลด
ต่อรองได้แล้วก็ ไอ มาจากช่องบุญชูก็เหมือนเดิมแล้วครับลดตัวละพัน
นะปล่อยครับปล่อยมันเลยครับวันนี้
ครับผม
นี่แหละครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องนี่ มาเอางัวยุคอกของพ่อน้อยนะครับเนาะของผู้ช่วยน้อยนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพ่อน้อยวัวถูก EP ที่ 6 นั่นนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ
อย่าไปลูกหาแม่ลูกไป
ตรงนี้ก็อยู่ถนน บ่ไกลจากตลาดนัดบ้านหันนะครับอยู่ตรงๆขามเยื้องๆกันนี่แหละครับเนาะเอามื้อนี้ราคางัวสิมาแบบไหนนะครับพี่น้อง จะมาเท่าไหร่มีตัวไหนน่าสนบ้างนะครับเนาะแดงๆทุกตัวแหละครับกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเนาะงัวมีอีกหลายนะครับเด้อแม่ลูกหลายคู่เลยทีเดียวพูดอยู่ทางคุณก็มีอีกอยู่นะครับกะสิพาพี่พาน้องนี่มาพูดคุยกันกับทางผู้ช่วยหน่อยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบุญชู
มื้อนี้แม่ลูกจะคู่ครับเห็นหลายอยู่
สวัสดีครับ มือนี่มีแม่ลูกอยู่ สี่โค้มครับ
สีโคมนะครับเนาะ
1 2 3 4โค้มครับกับอันแม่ท้องอีกหนึ่งกับตัวเกิกหนึ่งครับ
ครับผม
ของมันบ่ทันเปิดครับผม
เอา มาเริ่มคู่แรกกันแล้วกันแล้วก็เป็นตัวเมียล้วนๆตัวเมียทั้งหมดนะครับเด้อแม่ลูกพี่น้องเอาจะพาไปดูกันนะครับตัวนี้นี่เอาคู่แรกก่อนตัวนี้จักเดือนเหรอครับนี่
ครับผม ครับผม ตัวนี้2 เดือนกว่าแล้วครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูกพริกแดงนะครับ
ลูกพริกแดงนะครับนี่แม่มันยืนอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังสิพากันไปเบิ้ง
ครับผม มันอยากเรียน
ลูกพริกแดง2 เดือนกว่านะครับเด้อนี่เอาผู้ใดอยากจะได้อันนี้บรรยากาศตอนแรงๆนะครับพี่น้องครับสีแดงทุกตัวสีอาจจะเพี้ยนไปจักหน่อยเนาะพี่น้องครับกับตามแสงมันนั่นแหละ ก็ให้เบิ้งหน้าคอกเอาผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ได้
ครับมาเบื้องหน้าคอกนะครับ
มีใบอยู่มันบ่ครับ
ตัวนี้ใบ แฟนอยู่ติดรถแฟนไปอยู่ครับ
ไอ ใบนี่ติดรถ
มีใบมีทุกโลครับ
ใบมีทุกตัวนะครับพี่น้องครับแต่อ๋อตัวนี้เห็นแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ไปเบิ้งแม่ครับเป็นพี่น้องวันนี้นี่แหละ
แม่ท้องว่างนะครับ
แม่ท้องว่างแดงจัดดีนะครับเด้อเครื่องบดก็เต็มคือกันครับผม
ครับ ไปเลย
นี่แหละ ส้นสูงตัวนี้กับ เท่าไหร่ครับตัวนี้วัด
เกือบ 150ครับว่างั้น
เกือบ 150แล้ววัดวังหันเมื่อกี้พี่น้องเอา นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้นี่นะครับส่วนท้ายอันนี้เป็นงัวสดๆอยู่นะครับเนาะเอาปล่อยมันเลยครับบัดนี้
ไปเลย
นี่เนาะวัวสดๆอยู่นะครับพี่น้องครับสูงเกือบ150นะครับพี่น้องครับ
ครับ
150พุ่นละมันนั่งบ่อยู่นิ่งให้วัดปานไหนครับ
ครับ
นี่แดงจัดโบดดีเนาะ นี่แหละ นี่แหละครับส่วนหน้าพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้เอาคู่นี่กับแม่ไอ้กับลูกเมื่อกี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้85ครับผม
85นะครับเนาะเอา85มีโปรโมชั่นอย่างไหมครับ
เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นกันครับ บาทมาจากช่องบุญชูนะครับสิลดให้ทันทีเลยตัวละพัน
ครับ ครับผม
ส่งฟรี100 กิโล ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนะครับ
ครับผม
85แม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อเอากะว่ามาจากช่อง
ครับ
Boonchoo ประสานพี่น้องครับได้ส่วนลดแน่ๆแล้วล่ะ1,000 ต่อรองเอาอีกครับผม
ครับผม
นี่แหละเอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
091 057 7320ครับผู้ช่วยน้อยครับผม
ผู้ช่วยหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่แหละมีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ครับผม อันนี้รับประกันตอนนี้ครับผมนี่
รับประกัน
แต่จอยจังน้อยเท่านั้นแหละครับ
รับประกันตำหนิให้พ่อมโอ้สูงใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับมาทางนี้พี่น้องนี่
ครับผม สูงไงครับ
เป็นวัวที่ตัวสูงใหญ่เหมือนกันนะครับเด้อ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะตัวใดนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งมาเอาครับพี่น้องครับนี่ ด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรไม่มีตำหนินะครับ
ครับ ครับ
นี่เด้อเอาเห็นแล้วอยากจะได้เบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ
ติดโบสหมดครบเครื่องครับผม
แดงดีบดดีนะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวต่อไปจะแนะนำตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
เอาตัวนี้นะครับเนาะ
ครับตัวนี้
อันนี้เป็นงวดใหญ่เดียวมั้งครับนี่
ท้องแล้วครับผม
ท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องกับมัทดอนนี่บ่ครับ
ครับผมมาทดอครับผม
อันนี้เพิ่นมีใบให้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมแต่ว่าบ่ท่านตรวจท้องนะครับ
โอ้บ่ทันตรวจท้องนะครับพี่น้องเอาผสมวันที่2พฤศจิกา
ครับผม ครับ
64นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับ17
ครับผม
สิงหา65เด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
อันนี้บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเนาะ 2พฤศจิกากะ
ครับผม ครับอีกได้รอบนึงครับ
เดือนหนึ่งแล้วนะครับผ่านมาเป็นเดือนอ่ะพี่น้องครับเดือนกว่าๆแล้วล่ะครับผม
ประมาณนี้นะครับ ครับผม
ตัวนี้ส้นสูงครับเท่าไหร่ครับ
140 บวกอยู่ครับ
140กว่านะครับพี่น้องครับตัวนี้แดงเข้มดีก็เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับติดโบสหมดครับผม
แล้วก็บดจัดเลยล่ะตัวนี้เป็นง้วลูกที่ไหนครับตัวนี้
ลูกแรกครับลูกที่สองในท้องครับ
อันนี้ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นง้วที่แดงแดงเข้มเลยนะครับเด้อนี่แหละส้นท้ายส้นหางครับพี่น้องครับแผ่นหลังเบิ่งเอา
ครับผม ครับ ครับหนังดีครับ
นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนมนะครับเนาะ
ครับ
นี่นมสีหัวนะครับเด้อ
สี่หัวครับ
หางบ่ดอกบ่ด่างบ่แซมหรอกครับพี่น้องครับ
รับประกันครับรับประกันครับ
รับประกันให้หมดนะครับเบื้องด้านข้างด้านนี้ให้พี่น้องทายในใจไว้นะครับเด้อว่าตัวแดงๆแบบนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่สำหรับคอกผู้สวยหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้ท้องผสม ประมาณเดือนกว่าเลยนะครับพี่น้องครับท่านในตรวจท้องนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
นี่ส่วนหน้านะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้ ตัวนี้นี่ผู้สวยหน่อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
50,000ครับผม
50,000ถ้วนๆนี่แม่นบ่ครับ
ครับผม50,000ถ้วนๆครับ
50,000ถ้วนโปรโมชั่นคือกันทุกตัวนะครับเนาะ
ครับ โปรโมชั่นคือกันทุกตัวเลยครับอยู่ในนี่ให้โปรโมชั่นหมดครับปีใหม่ครับผม
เอา มาจากช่องบุญชูนะครับพี่น้องครับ
ครับ ให้ตัวละพัน
ตัวละพันไปเลยพี่น้อง
ลดตัวละพันเลย
นี่ส่วนหน้าหูสั่นนะพี่น้องเด้อผู้ใดมักหูสั่นบรามัน
ครับ 100 โลส่งฟรี
100 กิโลส่งฟรีพร้อมครับพี่น้องครับ
ครับผม
หูสั่นบรามันนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะนี่มาดูกันเร็ว นี่ แข้งขาดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้สีแดงดีดีครับพี่น้องครับ
ครับแดงดีครับ
อยากจะได้มาเอา
บดดี
วัวนิ่งๆนี่แหละครับผม
ครับผม
แม่ลูกมีอีก3คู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเอา
ครับผม
แดงๆเด็ดๆทั้งนั้นของคอกพ่อน้อยมื้อนี้ครับผม
ครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
โอ้เป็นอันแม่แดงนวลแต่ว่าลูกแดงเข้มบักคักครับพี่น้องตัวนี้
ครับผมอันนี้ เซิงซีไว้096ไว้ครับแม่มันแต่บ่ท่านตรวจท้องคือกันครับ
ลูก อันนี้ใบของแม่นะครับเนาะ
ใบของแม่ครับใบของแม่
ใบของแม่ผสม CY096 นะครับเด้อ
ลูกนี่พริกแดงครับแม่
ลูกเป็น
ลูกพริกแดง
ครับผม
ครับผม
อันนี้แม่มีใบมีหลอดไห้นะครับ
ครับผมมีใบมีหลอดให้
ผสมวันที่1เดือน1นี่11คือเดือนยังครับ
เดือน11ครับผม
11นะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม ครับ
ครับผ่านมาเดือนกว่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับผสมไปแล้วเดือนกว่า
ครับผม ครับ
น่าจะเป็นทองที่2นะครับในท้องนี่
แม่นครับทองที่2ครับผม
ตัวนี้ก็ส้นสูงน่าจะ140ได้แล้วล่ะครับเป็นตัวแม่มันแต่ว่าเบื้องลูกนี่ครับพี่น้อง
40บวกครับ 140บวกครับผม
นี่เด้อเบื้องลูกตัวนี้ย่างหนาย่างแดงล่ะครับ
ครับ
อันนี้เขาเฮ็ดให้เป็นหรือมันล้นเองเดี๋ยวนะ
เฮ็ดเขาครับผม
อันนี้เขาเฮ็ดให้แล้วนะครับ พี่น้องครับนี่ละ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ทิพหูขอบหูดำดีนะครับเด้อ
โบดดี
นี่แหละของแม่ครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง ให้ลูกแดงดีงามอยู่ครับ
ครับผม
แม่จะออกแดงนวลบ่มีตำหนิมันบ่ครับตัวนี้
ครับ บ่มีไม่ บ่มีครับบ่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิ
เดี๋ยวนะ นมบ่มีติ่งนมบ่มีติ่งหรอครับ
บ่มีติงครับตัวนั้นจังสิมีติงครับ
ตัวนี้บ่มีติ่งนะครับ
มีตัวนั้นมีติง ครับ
เอาก็บอกไว้
แต่ว่าลูกมีอีกนมหนึ่งนะครับเป็นหานม
โอ้ลูกมีหานมนะครับเนาะ
ครับผมลูกมันมีหานม
เอานี่แหละครับพี่น้องก็ถือว่าไอ้แล้วแต่ผู้มักหรือบ่มักนะครับพี่น้องครับแต่ว่าลูกงามอยู่ล่ะขอขากำไรดำ
ครับ ครับ
คู่นี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้85ครับ
85,000เด้อครับพี่น้องเด้อ
โปรโมชั่นคือกันล่ะครับผม
โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับเนาะอยากจะได้แบบใดคู่ใดนะครับ
ครับ ครับ
มาเลือกเอาเลยนะครับเด้อเดี๋ยวสิพายางเบิ้งส่วนท้ายนะครับเนาะ
ครับผม
เอาเขาก็เบิ้งลูกไปน้ำครับพี่น้อง นี่แหละกีบเล็บคอขาเนาะ
มีโปรโมชั่นให้ครบครับปีใหม่แล้ว
โอ้ก็ยืนอยู่ดีๆนี่สิยางน้ำมันอย่างสิไทยให้เบิ้งแม่เนาะ
<laughs> ยืนอยู่ดีๆลูกยืนอยู่ดีๆยืนอยู่ดีๆลูก
นี่ จะได้เห็นตัว
มาพี่ลูกมา
นี่แหละครับงามแล้วส่วนของ
พี่ลูก มาพี่ลูก
ลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางของแม่ครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนท้ายของแม่นะครับเนาะ
แม่หู
85โปรโมชั่นเหมือนเดิมทุกตัวครับ
แม่นี่หูครับ
นี่ ตัวใดเห็นว่าชัดมาเบิ้งหน้าคอกตัวจริงนะครับพี่น้องเด้อเอา
ครับ มาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อ
นี่นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับผม
ครับ
นี่นะครับคู่ที่2ครับสำหรับแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
เอา ต่อไปครับพี่น้องครับเอาตัวไหนครับอันนี้
เอาบักเถิกเลยป่ะครับ
เอาบักเถิกเลยนะครับเนาะ
เอาบักเถิกเลยก็ได้ครับ
เด้อพี่น้องครับคู่ทีเด็ดยังมีให้เบิ้งอยู่เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่นี่เดี๋ยวติดตามไว้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสิพาเอาตัวผู้ตัวนี้
เถิกครับ ครับ
อันนี้เขาไม่ได้เห็นนะครับเด้อผู้ใดกำลังมองหาวัวตัวผู้อยู่นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ไอ้ตัวนี้ลูกพอไหนจักเดือนเหรอครับ
CY096ครับผม
CY096 จักเดือนเหรอครับตัวนี้
ประมาณปีหนึ่งครับผม
งัวนี่ประมาณปีนะครับเด้อ
ครับดูตัวมึงนั่นใบเจนใบเมใบมีอยู่ครับผม
สุ โอตะวามีใบอยู่นะครับเนาะ
ครับมีอยู่ครับ
เอา
ครับ
ตัวนี้เม็ดสีถือว่าแดงดีทั้งตัวเลยนะครับพี่น้องครับหัวโล้นๆนี่แหละ
ครับ หายจากน้ำดีแล้วล่ะครับ
อันนี้เป็นลำปีมานะครับพี่น้องครับแต่หายแล้วเนาะนี่จะให้เบิ้งผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวผูอยู่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่แหละเอา นี่ยอมรับที่ว่ามันเป็นลำเคยเป็นลำปีสกินมาแล้วยอมรับได้ก็เอาไปเลี้ยงได้
140บวกครับ140บวกครับประมาณนี้
ตัวนี้ใหญ่อยู่ได้พี่น้อง 140ได้แล้วล่ะ
ครับ ครับผม
นี่แหละ เอานี่ไข่ดำว่าดำกับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาเบิ้งด้านข้างครับพี่น้องด้านนี้ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 42,000 ครับ
42,000นะครับพี่น้องเด้อเอานี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องครับ เป็นวัวผู้หัวโล้นนะครับเนาะรับประกันตามนี้ให้นะครับตัวนี้เนาะ
รับประกันตำนี้ครับผม
พวก ขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
รับประกันหมดครับ โปรโมชั่นคือกันหมดครับ
นี่ โปรโมชั่นเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับเด้อ
ครับผม
เอาอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ นี่ นะครับมาเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้อง กับบัตรกับบรรยากาศตอนเย็นๆก่อนวัวเข้าคอกนี่นะ เอา ตัวต่อไปครับอันนี้
ครับ เอาโคมนี่แหละครับนี่
โอ้โคมนี่ที่เด็ดเลยนะครับลูก
ครับผม
เอานี่แหละเขากับเบิ้งไปน้ำนะครับพี่น้องเด้อว่างัวแต่ละแม่นี่ส่งลูกเป็นยังไงนะครับเนาะ
ครับผม
แม่ลูกตัวเมียเช่นกันครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้ลูกที่ใดครับนี่
อันนี้ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่สองเนื้อหนังนี่ย่วยย่างครับพี่น้องครับตัวนี้แม่มันผสมไว้ไปครับ
ย่อยครับ บอครับอันนี้ท้องว่างครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาหัวจักเดือนเหรอครับลูกพ่อใด
ลูก KF31 ครับ
KF31 อายุเท่าไหร่ครับ จักเดือน
7 เดือน7 เดือน
7 เดือนเดี๋ยวสีย่างให้
ครับใบก็มีครับ
อันนี้ใบ
<laughs> ท่านไหนนั่นอยู่ท่านไหนเห็นท่านไหนนั่นบ่ท่านไหน เมียเอาไปอยู่เดี๋ยวติดรถไปนี่แหละ
อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่ด้วยครับพี่น้อง
ครับมีครบครับครบครับนี่
ครบครับผม
ครับ
ตัวนี้แจ่มได้แล้วครับลูก แม่สูง140ถึงไหมครับนี่
ถึงครับ140ครับ
เอาบ่ถึงกับเรือหน่อยละพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เม็ดสีแดงดีเบื้องการให้ลูกนะครับเนาะนี่
อย่าลูกอย่า
เบิ้งเอา เดี๋ยวได้เสียกของขาพี่น้อง
ของขาเสียของขาเพิ่น หันบ่ทันมันแลนหากัน
นี่แหละครับ
อย่าลูกอย่า
อยากจะได้คู่นี้เอา คู่นี้นี่ทั้งผู้ส่วนน้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้95ครับผม
95,000เด้อครับพี่น้องครับเอา
ครับผม 95,000 ต่อรองได้ลด
เตียว ต่อรองได้ลด
ต่อรองได้แล้วก็ ไอ มาจากช่องบุญชูก็เหมือนเดิมแล้วครับลดตัวละพัน
นะปล่อยครับเอาปล่อยมันได้ครับอันนี้
ครับผม
นี่แหละครับ
ครับ
นี่ผู้ใดอยากจะได้95,000ต่อรองได้นะครับนี่เบิ้งลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่
ครับ
ผู้ใดมักแบบนี้ก็95,000ก็ต่อรองเอาแล้วก็ตีเฉลี่ยว่าถือตัวเท่าไหร่นะครับเนาะ
ย่อยดีครับ ครับตัวละ 40,000กว่าครับ
ย้อยมากครับ นี่ ถือตัวละ40,000กว่าสำหรับครับพี่น้องแดงดีเนื้อหนังหนาพร้อมตัวนี้เด้อ
ครับผม ครับผม
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตัวนี้มีน้มติงอยู่สองครับแม่มันครับ
ตัวแม่ลูกเหรอครับมีบ่ครับ
ลูกบ่มีตำหนิครับผม
เดี๋ยวนะครับลูก
ครับ
เบิ่งกัน ลูกนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผมรับประกันครับลูก
เบิ่งเงาหางบักใหญ่เด้อครับเด้อ
เงาหางใหญ่ครับ KF31 ครับ
นี่แต่ว่าแม่มีติ่งอยู่บ่ซั่นนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อ
เนี่ยแม่มีติงนิดนึง
KF31 เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วหลังแตกดี
เรียบร้อยครับ
เอา
เดี๋ยวเบิ้งนมแม่ก็ได้
นี่นะครับเด้อ
อย่าลูกอย่า
เเดี๋ยวใส่เบิ้งนมแม่ครับพี่น้องครับ
อันเราอย่า อย่าลูกอย่า ของกันดีดี
เอาบ่เป็นยังนะครับพี่น้องครับ
ครับน้ำจริงนิดนึงครับ ถ้าเม็ดข้าวโพดนี่แหละครับ
นี่เด้อ จังไดก็เฮาก็เห็นว่าเพิ่นบอกครับพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ตัวดอกครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งเอาเนาะ
สองอัน ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าลูกนี่บ่มีติ่งครับงามอยู่นี่
รับประกันครับลูกครับ
สีแดงดีเลยแหละครับพี่น้องครับ
แดงโบดดีครับครบเครื่อง
เอาใครสนใจตัวไหนนี่มาเลือกเอาได้เลยนะครับพี่น้องครับแม่ลูกหนังหนาๆนะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
ต่อไปครับผมมานี่
แม่นี่ครับ
แม่นี่มีลูกบ่ครับ
ลูกมันนะครับใช่ละใช่ละ
เดี๋ยวเด้ออันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่มาให้นะครับพี่น้อง
นั่น ครับผม
ระหว่างไล่เดี๋ยวเฮากับเบิ่งคู่นี่ไว้ก่อนนะครับเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับมีให้เลือกหลากหลายเลยแหละครับผมนี่
ไปลาไปลูกไปหาแม่ลูกไป ไป
คู่นี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับเด้อผู้ใดมักอยากได้เอาเลี้ยวทางนี้ลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปเร็วไปลูกไปไปพุ่น
ตัวนี้บ่ได้เห็นเขาเป็นบ่ท่านได้เห็นมั้งครับพี่น้องครับ
โลนธรรมชาติครับตัวนี้โลนธรรมชาติครับ
ล้น นี่ล้นธรรมชาตินะครับเนาะแล้วก็แม่นี่เป็นงัวที่เฟรมใหญ่อ่างใหญ่เลยแหละครับพี่น้องครับแล้วก็ลูกนี่แหละเบิ่งเอา
ครับ เฟรมใหญ่ครับ ครับผม
เนื้อหนังเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่เด้อ
ครับผม ครับ
ลูก อันนี้ลูกตัวนี้เห็นบ่
อันนี้ในท้องครับพี่
ในท้องอันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
อันนี้นี่อันพริกแดงคือกันครับ
ลูกของพริกแดงนะครับพี่น้องครับ SK581 นะครับได้จักเดือนละครับตัวนี้
ครับผม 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 อันนี้7 เดือนแล้วครับ
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา
ครับ ย้อนลูกอย่า ไปลูกไป
แล้วก็แม่นี่ผสมแล้ว CY096 นะครับเดี๋ยว
ครับผม
ผมจะอ้อมไปทางนี้ให้ครับพี่น้องครับผมจะ
ครับ
อ้อมไปเบิ่งทางนี้เนาะนี่แหละแม่นี่ก็สิสูง150ได้เยอะพี่น้องใหญ่ยาวพร้อมนะครับเด้อตัวนี้
ครับผม
นี่บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นชัดบ่ครับตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่เฟรมใหญ่ครับ
เป็นงัวที่กระดูกใหญ่บักคักครับผมแล้วก็เบิ่งพวงหางครับพี่น้องครับ
ครับพ่วงหาง
จะให้เบิ่งนะครับเนาะ
หลายครับ
พวงหางนะครับเด้อเอา
หูครับหู
นี่ พวงบักใหญ่นี่แหละอ่างใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
เอาให้เบิ่งแม่ก่อนก็ได้ ผสม CY096 นะครับตัวนี้ผสมวันที่19 กันยานะครับกำหนดคลอดได้นี่กะ29 มิถุนา65นะครับเนาะ อันนี้เป็นท้องที่ใดครับ
ท้องที่3ครับ
นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกมันครับพี่น้องเบิ้งชัดๆเลยนี่ผู้ใด อยากจะได้นะครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี่เด้อเดี๋ยวมาเบิ้งว่าเพิ่นจะ
ไปลูกไปพุ่นไปพุ่นลูกไปลูกไป
นี่เด้อ เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเนาะ นี่ เอา นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับเนาะ
อย่าไปพุ่นลูก
คู่นี่นี่แม่ลูกคู่นี่นี่ผู้ช่วยหน่อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้บ่ฮอดแสนครับ99ครับผม
99นะครับพี่น้องครับล้วนธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
เอา
ไปแล้ว
ตัวไหนดื้อจักหน่อยพี่น้อง บ่อยู่น้ำแม่นี่แหละแม่บักใหญ่แบบนี้แหละต่อรองได้
<laughs> ครับผม
คู่นี้ก็รับประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
รับประกันตำนี้ครับผม
เป็นงวดที่แข้งขาใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่แต่ว่ามันยืนอยู่ในห่มซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
แข้งขาใหญ่ครับ ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะก็มาเอาครับพี่น้องครับ
อย่า หูครับมันจนหูอย่า
นี่ นี่แหละครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้เนาะบ่ตื้นหรอกลูก
บ่ตื่นลูกบ่ตื่นบ่ตื่น
อ้าวนี่นะครับผมใครอยากจะได้คู่ใดนะครับเด้อ90 กว่าตัวอย่างใหญ่นะครับตัวนี้เอา นี่อยากเบิ้งแต่ลูกชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อบุรุษพี่น้องเห็นชัดไป เห็นนะครับลูกมันครับพี่น้องครับลูกตัวนี้นะครับเด้อนี่แหละ ไอ้เล็บนี่ติดขี่มันจะซื้อเลยครับพี่น้องครับเล็บสวยๆอยู่
แม่นครับ
นี่แหละ อ่ะนี่เบื้องมุมนี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องนี่90กว่าไม่ถึงแสนนะครับคู่นี้ใหญ่ๆนี่พี่น้องเอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้อง
ครับผม
นี่พ่อน้อยเพิ่นกับมีมาให้คลิปนี้ก็ถือว่าเด็ดๆทั้งทุกตัวแหละครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะเอาเฟรมใหญ่ๆขาใหญ่มากตัวนี้ นี่ อ่ะนี่นะครับเนาะ เอามื้อนี้มาให้สำเนียงบ่ครับ
ครับผม
นี่แหละครับเด้อ
แต่ว่าควายก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่เปิดหรอกครับเดี๋ยวแถวนาจังนี่เปิดควายมีอยู่ครับ
เอา ผู้ใดอยากจะได้ควายเนี่ยก็ยังถามมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อว่ามีแบบไหนแน่นะครับเนาะ
ครับผมมี กับอีกโคมนี่บ่ทันเปิดครับ
อยู่ในข้อก็มีอีกนะครับพี่น้องครับ
เอาไปนี่ ครับ ครับ
เอา จังใดคลิปนี้ก็
ครับ
ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับก็ขอ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะผู้ใดมา
ครับ
ว่าจากขอกของพ่อหน่อยนะครับเนาะกลับมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ